สวัสดีครับป๊านะครับผมวันนี้ป๊าก็อยากเชิญชวนแฟนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับมาร่วมกิจกรรมงาน Be Friends Rally นะครับในวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่า Exclusive สุดๆ แล้วก็สนุกมากๆนะครับเพราะว่าทาง Prestige Hair นะครับจัดกิจกรรมนี้มาเพื่อขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับกิจกรรมเนี่ยมีทั้งหมด 3 ทีมนะครับทีมแรกนะครับคือทีมของคุณซีแล้วก็น้องนูนิวนะครับทีมที่2นะครับคือทีมของน้องเน็ตน้องเจมส์นะครับทีมที่3นะครับคือทีมของคุณแม็กซ์แล้วก็น้องนัทนะครับตอนนี้แอบได้ยินมานะครับว่าทีมของคุณซีแล้วก็น้องนูนิวนี่ขุนพลของเขานี่คือพร้อมแล้วนะครับพร้อมลุยแล้วนะครับแต่ว่าทีมของน้องเน็ตน้องเจมส์คุณแม็กซ์น้องนัทยังมีที่ให้จับจองเพิ่มเติมนะครับก็แฟนๆของคุณน้องเน็ตน้องเจมส์แล้วก็คุณแม็กซ์น้องนัทห้ามรอช้านะครับเดี๋ยวเราจะสู้ทีมคุณซีนูนิวไม่ไหวนะครับในวันงานก็จะได้เจอกับปาด้วยนะครับเพราะว่าปาไปรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันงานนะครับถ้าใครหาทีมลงไม่ได้นี่ ทีมพิธีกรก็ได้อยู่นะครับ ยังไงก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเพราะว่ากิจกรรมนี้สนุกมากแน่นอนแล้วก็เจอกันในวันงานนะครับทุกคนบ๊ายบาย